สวัสดีครับ
สวัสดีครับซื้อโซ่สเตอร์ผมไม่กิน
มีใบอนุญาตขับขี่ป่ะครับลุง
ใบขับขี่มา
หืม
ไม่ซื้อไปซื้อไอ้ไอ้ไอ้
ซื้ออะไรมา
โซ่ <laughs> ห้าเส้นร้านซ่อมมอไซค์
แล้วมีใบอนุญาตขับขี่ไหม
มีครับ
มี
มีตลอดชีพด้วย
มีตลอดชีพ
ครับ แต่ผมไม่ได้เอามา
อ้าว นี่สิประเด็นอยู่ตรงนี้สิ
โอ้ยลุงมันแก่แล้วเว้ยตั้งเจ็ดสิบกว่าแล้ว
<laughs> เจ็ดสิบกว่าแล้วหลงหลงลืมลืมกันได้บ้าง
ครับเจ็ดสามแล้ว
หรือไง
มันตำหลักผมไม่ค่อยได้พกมันอยู่ในกระเป๋าสตางค์
อืม
มาซื้ออะไรแล้วก็ผมก็
อ้าว อยู่ใน
แค่นี้
อยู่ในกระเป๋าสตังค์แล้วมาซื้ออะไรแล้วเอาตังค์ไหนซื้อ
กระเป๋าสตางค์ เออผมผมจะผมจะใส่ครับไอ้แบบนี้มาผมไม่เอากระเป๋าสตางค์มา
อ๋อ แล้วบ้านอยู่ตรงไหนครับลุง
ร้านอยู่ของไอ้เนี่ยของไอ้ทางโค้งของเตาอิฐน่ะ
ตรงเตาอิฐอ๋อก็ใกล้ๆนี่เองอ่า
อ่า ทางที่เคอรี่อยู่นะ
ครับผม
อ่า ร้านซ่อมร้านน้อยๆโอ้ยตอนนี้เงียบชิบหายเลย
อืมครั้งหน้าก็ ครั้งหน้าก็นั่นนะลุงเอาติดตัวอะไรไว้นะ
ครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเตรียมมา ครับครับ
ครับ ก็อย่างอื่นก็ดูปกติดี
เผื่อเผื่อเขาตำรวจตรวจเนาะ
ครับนั่นแหละ
อ่าแต่ก็พี่น้องก็เป็นตำรวจอยู่นี่คนหนึ่ง
อย่างว่า ครับ
อ่าครับ
อย่าง คนอื่นเขาโดนจับ
ครับ อ่า
เอ๊ะ ทำไมคนนั้นปล่อยไป อ่า เนี่ย
ครับครับ
บางทีมันก็สร้างความลำบากใจให้พวกผมเนาะ
ครับครับเออเออจริงจริงอ่ะ
อ้าว อ้าวอ้าว
แล้วแล้วเที่ยวหลังผมจะพกมาคราวนี้ทุกครั้ง
โอเค
เผื่อเขาตรวจ
ขอบคุณลุงมาก ขอบคุณลุงมากติดตัว
มีมีตลอดชีพผม
ครับเชื่อ
ครับ
เชื่อเชื่อ
อ่า
อ้าว
เพราะลุงแก่แล้ว
ค่อยๆออกขวาไปครับ ไป ค่อยๆออกขวาไปครับ
ครับครับโชคดีนะครับ
ครับ